สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเจอกันในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ออกมาในช่วงของเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยนะครับในสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้นะครับ สวัสดี ช่วงสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทยกับทุกๆคนที่เข้ามาเจอกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกดวงที่เคยดูดวงด้วยกันอยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่ติดตามนะครับ channel นี้อยู่แล้วคือ channel Tarot Moment นะครับ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามานะครับดูกันเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัยจากโรคภัยและอุบัติเหตุทั้งหลายนะครับ แล้วก็ขอให้ได้พบกัลยาณมิตรที่ดีแว่นสะท้อนไฟไปไหม แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยนะครับ ส่วน ใครที่เคยดูดวงกันนะครับ เป็น ลูกดวงดูดวงออนไลน์กันนะครับ แล้วเห็นว่าไลน์ผมหายไป ไม่ต้องตกใจนะ พอดีผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่คุณแม่นะครับ แล้วมันซิงค์ไลน์ผิดไปนะครับ มันซิงค์ไลน์ผมเข้าไป แล้วผมกู้คืนไลน์กลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นลูกดวงกันก็ หายไปนะครับ เพราะ add กัน add กันด้วย ไลน์ ไอ ดี นะครับ ยังไงยังไงก็รบกวนนะครับ แอดนะครับ ไลน์ ไอ ดี เดิมนั่นแหละครับ กลับมานะครับ ไม่ต้องตกใจหรือไม่ต้องแปลกใจว่าผมหายไปไหนนะ ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ที่ใช้ก็ยังเป็น ไลน์ ไอ ดี เดิมอยู่นะครับ ก็แอดกลับเข้ามาได้เลยนะ ในกรณีที่ว่าผมตามแอดกลับไปไม่ครบ หรือว่าหากันไม่เจอยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าความรักนะครับ ประจำเดือนของราศีต่างๆนะครับ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นยังไงกันนะครับ สวัสดีชาวราศีเมษนะครับ หรือผู้ที่เกิด สิบสาม ถึง สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคมนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันนะครับ เป็นคลิปช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะครับ สองห้าหกสี่ นะครับ ก็คือครอบคลุมตั้งแต่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายนนั่นเองนะ เรามาดูคนโสดนะครับ ชาวราศีเมษกันดีกว่าว่า คนโสดชาวราศีเมษนะ ตัวตนของคุณจะเป็นยังไงนะ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้นะครับ แล้วคนที่คุณจะได้เจอหรือคนที่คุณเพิ่งรู้จักเพิ่งคุยอยู่ล่ะชาวราศีเมษที่เป็นคนโสด เขาเป็นยังไงบ้างนะ ในช่วงนี้นะ แล้วภาพรวมนะครับ ความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีเมษ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรนะ สำหรับชาวราศีเมษนะครับที่เป็นคนโสดนะ ตัวตนของคุณตอนนี้เนี่ยคุณกำลังรอการติดต่อจากใครสักคนหนึ่งนะคุณเฝ้ารอเขาเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ไกลจากคุณมากๆเลยนะตอนนี้ในเวลานี้นะครับแล้วตัวเขาเองเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้รู้จักกันแล้วนะเขาเองเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่ารอที่จะสื่อสารบางอย่างกับคุณเหมือนกันหรือว่ารอความมั่นใจอะไรบางอย่างจากคุณเหมือนกันนะเพราะว่าในความสัมพันธ์นี้หรือว่าในการที่คุณได้รู้จักกันในครั้งนี้สำหรับคนโสดนะครับที่อาจจะเพิ่งมีคนคุยกันนะมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่า สำหรับบางคนเนี่ย มี ความสัมพันธ์ที่มันคุณรู้สึกว่าคุณยังลังเลไม่แน่ใจนะครับมันมีอะไรบางอย่างที่ยังเคลือบแคลงสงสัยกันอยู่นะระหว่างตัวคุณนะครับแล้วก็ตัวเขานะเหตุการณ์มันก็เลยค่อนข้างจะอึมครึมนะครับว่าอืมจะไปต่อดีหรือว่าจะทำยังไงดีนะมันอาจจะมีเหตุผลจากในเรื่องของความกลัวในอดีตมานะครับก่อนหน้านี้นะสำหรับอ่าไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขาแต่ดูสถานการณ์นี้รู้สึกน่าจะเป็นจากฝ่ายเขามากกว่านะครับเพราะว่าอ่าเขาเป็นราชาดาบนะคือค่อนข้างที่จะตั้งแง่อยู่พอสมควรเขาต้องต้องเขาเรียกไงต้องการความมั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่พอสมควรและตัวเขาเองถ้าเกิดว่า อีกในหนึ่งนะครับถ้าลักษณะก็คือเขาอาจจะเป็น ชาวราศีธาตุลมก็ได้นะสำหรับเป็นเมถุนนะครับตุลแล้วก็กุมนะคราวนี้เรามาดูนะว่าและแนวโน้มความสัมพันธ์นะมันจะออกมาเป็นยังไงในช่วงปลายปักนะ สำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดในช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ นี้นะ โชคดีว่านะครับออกมาเป็นสิบถ้วยนะ ในครั้งนี้ถ้าเกิดว่าคุณสองคนนะครับ คนหนึ่งรอคอยนะครับด้วยใจจดจ่อนะ มองดูอยู่ไกลๆรอคอยอยู่ไกลๆไม่เข้าไปจี้ไม่เข้าไปวุ่นวายเลยในที่นี้ก็คือน่าจะเป็นตัวคุณนะเหตุการณ์นะครับอาจสลับกันได้นะเพราะนี่เป็นการทำนายโดยกว้างนะครับแต่ว่า ในฝั่งของเขาเนี่ยเขาก็คือแบบตั้งท่ารออยู่แหละรอที่แบบจะให้มาเปิดใจกันรอที่จะมาคุยกันนะครับทีนี้เมื่อมีการตัดสินใจได้แล้วว่า คุณจะ ไปต่อด้วยกันหรือคุณจะคุยต่อด้วยกันหรือรอให้มัน พัดเขาเรียกว่าใช้ใช้สถานการณ์หรือการโฟลว์ไปตาม สิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับตามตามสัญชาตญาณของคุณนะ มันจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณมาเติมเต็มให้กันมากขึ้นนะครับในการเป็นสิบถ้วยตรงนี้นะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะสำหรับคนที่โสดสนิทเลยนะครับยังไม่เจอใครยังไม่เจอใครเข้ามาคุยเลยตอนนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสเจอชาวธาตุลมนะครับเมถุนตุลกุมนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาใครสักคนหนึ่งอยู่ แล้วคุณจะต้องปล่อยให้จังหวะนี้เป็นจังหวะที่มันโฟลว์ไปตามสถานการณ์นะครับ แล้วคุณถึงจะได้ มีโอกาสที่จะเข้ามาทำความรู้จักกัน หรือว่ามีโอกาสที่จะเข้ามาเรียนรู้กันนะครับสำหรับคนโสดที่เป็นคนโสดสนิทชาวราศีเมษนะ คราวนี้เราไปต่อที่คนที่มีคู่กันดีกว่านะครับสำหรับชาวราศีเมษนะ ขอดูนะครับตัวตนของคนมีคู่ชาวราศีเมษนะ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ ขอดูคู่ของชาวราศีเมษที่มีคู่ แล้วขอดู ภาพรวมความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษที่เป็นคนมีคู่ อืม ตรงนี้ดูแนวโน้มก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าการที่ตัวคุณเองนะครับ เหตุการณ์อาจสลับกันได้นะ แต่อย่างที่บอกก็คือว่าผมจะอ่านในลักษณะที่ดำเนิน ดำเนินเนื้อเรื่องไป ดำเนิน การบอกเล่าไปตรงนี้ในลักษณะที่เป็นฝั่งตัวคุณตัวเขาและภาพรวมนะครับ ตัวคุณเองคุณอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์เก่านะ กลับเข้ามาสำหรับคนที่มีคู่คือคนที่มีแฟนแล้วหรือมีสามีภรรยาแล้ว อาจจะได้รับการติดต่อกลับเข้ามาจากคนเก่านะครับ แล้วทีเนี้ยตัวของคู่ของคุณเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ย เขาก็จะเหมือนกับว่าค่อนข้างยุ่งอะณเวลานี้นะค่อนข้างยุ่งนะครับ ทำให้สถานการณ์ภาพรวมเนี่ย บางทีคุณอาจจะคิดนะ มีฟูขึ้นมาเดี๋ยวฟูขึ้นมาตรงเนี้ย คุณอาจจะคิดว่าคุณอาจจะลองเสี่ยงนะครับ ในการที่คุยกับคนเก่าด้วยดีไหม หรืออย่างไร เพราะว่ามีการติดต่อกลับเข้ามา หรือการมีการหวนเข้ามาของคนเก่านะครับ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวราศีเมษ โอเค ตรงนี้นะ ชาวราศีเมษบางคนนะ ถ้าไม่ใช่คุณ ได้รับการติดต่อจากคนเก่า อาจจะเป็นตัวคุณเองแหละที่ติดต่อไปหาคนเก่า เพราะว่า คู่ของคุณคนนี้ หรือแฟนของคุณคนนี้ เขาอาจจะไม่ได้มีเวลาให้คุณมากเท่าที่ควร เพราะว่าเขากำลัง จะต้องจัดการเรื่องของเขาอยู่นะครับ ในเรื่องของกิจการงานทั้งหลาย หรือว่าในส่วนที่เขาจะต้องไปจัดการธุระที่เขาต้องการทั้งหมดนะครับ ทีนี้มันก็เป็นภาวะที่คุณคิดว่าคุณ อยากจะลอง ลองติดต่อไปหาคนเก่าดูสักครั้งนะครับ แต่ว่าการที่คุณติดต่อไปตรงนี้บอกได้เลยว่ามันผลมันจะไม่สำเร็จ เพราะว่า ถึงสำเร็จได้นะครับ ถึงสำเร็จได้มันก็จะนำพาเรื่องกลุ้มใจมาให้คุณนะ สี่ สี่ดาบตรงนี้นะ มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่คุณทำลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า บางกรณีที่คุณติดต่อไปหาคนเก่านะครับ หรือคนเก่าติดต่อมาหาคุณ แล้วคุณรู้สึกไม่สบายใจ หรือเขารู้สึกไม่สบายใจ เขาอาจจะทำการบล็อกคุณไปนะครับ ทำให้คุณรู้สึกเสียความมั่นใจ แล้วก็ทำให้คุณเสียความรู้สึกกับเรื่องตรงนี้มากพอสมควรนะสำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ อ่า สองห้าหกสี่ นี้นะครับ ก็ ทางที่ดีนะ ถ้าอะไรที่มัน ลืมไม่ได้นะครับ เก็บไว้ในความทรงจำมันก็ดีนะ แต่ว่าการที่บางทีเราก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้าเรา มีคนของเราอยู่นะครับ ยังไงยังไงก็อย่าลืมนึกถึงคนของเราด้วยก็แล้วกันนะ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่นะครับ คราวนี้เราไปดูคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมษกันบ้างดีกว่านะ ขอดูตัวตนของชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนในช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองห้าหกสี่ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรกัน แล้วขอดูคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณชาวราศีเมษ ขอดูภาพรวมความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจน สำหรับชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคบกันในรูปแบบใดๆก็ตามนะ ตรงนี้ตัวคุณเองคุณอยากจะ เหตุการณ์อาจสลับกันได้นะ ย้ำอีกครั้งนะ คือ ไม่คุณก็เขาอาจจะต้องการการ เหมือนกับว่าการยอมรับนะครับ อยากจะได้รับการเปิดเผยตัวในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งหลายๆคู่ที่มีสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็พูดกันตรงๆว่าบางคนก็คบกันมานานคุยกันมานาน แต่ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้ถูกเปิดเผย ถูกเก็บซ่อนไว้นะครับ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้แบบ ถูกให้ให้เกียรติได้รับเกียรติให้แบบประมาณว่าได้รับความชัดเจน มันถึงเป็นชื่อของการมีสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยแหละนะว่ากันง่ายๆ ซึ่งตัวคุณเองคุณต้องการความชัดเจนนะครับในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่าตัวเขาเองนะเขายังมีเรื่องบางอย่างที่เขายังไม่สบายใจอยู่ณเวลานี้นะครับ ซึ่ง เขาก็ไม่ได้ยินดีที่แบบจะให้คุณแสดงออก หรือว่าเอาตัวคุณมาออกสื่อ หรือว่าออกประกาศได้ชัดเจนว่าเขากำลังคบดูใจกับคุณอยู่นะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้มันเป็นจุดที่แปดเหรียญนะครับ เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้มันน่าพอใจมันมั่นคงอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าคุณจะต้องการที่จะชัดเจนมากกว่านี้ก็ตามซึ่งแน่นอนถ้าชัดเจนมากกว่านี้คือมันก็ต้องเรียกกันว่าเป็น อนอกจากคบคบกันไปไหนมาไหนมันก็ต้องเรียกว่าเกือบจะเป็นแฟนหรือเป็นแฟนกันได้แล้วล่ะนะถ้าเกิดประกาศตัวออกมาตรงนี้เนี่ยนะประกาศความชัดเจนตรงนี้ออกมาเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ ในช่วง ปลายปักนะของชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจน Chariot ขึ้นมานะครับในช่วงปลายปักนะบางทีคุณรู้สึกอึดอัดมากๆนะครับคุณก็จะ หา นะหาหนทางนะครับในการที่จะ ประกาศตัวหรือว่าต้องยื่นคำขาดในการ ให้ คู่ของคุณนะครับที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันเนี่ย ประกาศตัวคุณสักทีหนึ่งว่าตกลงเราเป็นอะไรกันแน่นะครับในความสัมพันธ์นี้นะครับซึ่งมันก็จะทำให้เขาเนี่ย อย่างที่บอกรู้สึกอึดอัดใจนะครับแต่ว่าตัวคุณเองคุณก็ต้องการความชัดเจนเพราะว่าคุณไม่ได้กะว่าจะคบกับเขาเล่นๆคุณกะว่าเราจะไปด้วยกันยาวๆนะครับในความสัมพันธ์นี้นะซึ่งถ้าหากว่าจะคุยกันในลักษณะนี้แนะนำว่าให้คุยกันตอนที่อารมณ์ดีๆนะครับทั้งคู่นะแล้วก็ใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคุยกันนะครับเพราะว่าทางนี้จะได้ลดความอึดอัดลงนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้สำหรับชาวราศีเมษที่มีสถานะไม่ชัดเจนดูว่าหลายๆอย่างค่อนข้างมั่นคงแล้วก็ค่อนข้างน่าพอใจอยู่แล้วณเวลานี้นะครับถ้าหากว่าเขาไม่ได้มีใครนอกจากคุณนะครับแล้วคุณก็ไม่ได้มีใครนอกจากเขาการที่คุณจะ ขอในการไปขยับความสัมพันธ์ตรงนี้ให้ประกันเป็นการประกาศตัวให้ชัดเจนตรงนี้นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรนะสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีเมษนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เพิ่งผ่านมาเจอกันเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่อยากคุยอะไรสื่อสารอะไรกันก็คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับในช่องในในคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับรายละเอียดนะครับพร้อมกับ ไลน์ ไอ ดี ที่ใช้ติดต่อในการดูดวงส่วนตัวนะครับก็ให้ไว้แล้วในช่องคำบรรยายหรือว่าตรงที่มุมจอตรงช่วงท้ายคลิปตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีเมษต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ